Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับรอบสำคัญที่สุดนะครับฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์นี่คือรอบแจ็คพอต หนึ่งแสนบาทเป็นเดิมพันอยู่นะครับเลือกมาแล้วนะครับคุณแจ็คกี้กับคุณมะตูมนะครับกติกามีอย่างนี้
ครับผม
คุณจะนั่งอยู่ตรงนู้นแล้วคุณไม่เห็นชื่อที่อยู่บนจอทีวี
ครับ
สองคนนี้จะยืนอยู่ตรงนั้นเขาจะเห็นชื่อเขาจะใบ้ให้คุณพูดมาให้ได้
ครับ
ถ้าชื่อมันขึ้นมาเป็นชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลคุณต้องพูดให้ครบนะครับอันที่หนึ่งถ้าตอบได้หนึ่งชื่อได้
ครับ
สองพัน บาท
แจ็คกี้ไม่ต้องทำหน้าเครียด
เออ
เราไม่ได้อะไรลูกใจเย็น
เออ ใน เก้าสิบ วินาทีถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำได้ สิบ ชื่อมันจะกลายทั้งหมด สองหมื่น บาทเนี่ยเป็น หนึ่งแสน บาททันที ที่เหลือตรงนี้ห้ามช่วยอะไรทั้งนั้นเหลือกันอยู่แค่สามคนเขาส่งซิกมาคุณต้องพูดว่าข้ามถึงจะมีชื่อใหม่มาเกิดเป็นชื่อที่ยากขึ้นมาเข้าใจแล้วนะครับขอให้โชคดีพร้อมหรือยังครับ
ได้เลย ได้ฮะ ได้ พร้อมแล้วฮะ
ไปซุปตาเต็มสิบ
โอเค
เราทำได้เราทำได้ สู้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 
พร้อมแล้วเริ่ม
ผู้จัดช่องสาม
เป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของทางช่องสามเลย
เจ้าหญิงแห่งวงการเลย
เจ้าอย่างวงการ
แอนทองผสม
แย้
แอนผสมไป
เออ โย
แรปแรปเปอร์
ขอให้ยกมือขึ้น
อ่าโจอี้บอย
โจยบอยไปแล้ว
แย้ ทำอาหารอยู่มาสเตอร์เชฟ
ฉันเตือนแล้วนะฉันเตือนแล้วนะ
เอ่อข้าม
ข้าม
ร้องเพลง
ดีว่า The Voice ผู้หญิงดีว่าที่ทำรายการกับ
เอ่อเจนนิเฟอร์คิมปะ
ถูกต้อง
เจนนิเฟอร์คิมได้ไปครับ
พระเอกทางช่องสาม
ลำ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 หน้าหล่อ
เขาขาว
เกวิลินทอน
เขาชาย
ๆเอ่อ เคยอยู่ช่องนี้
อ้ำอภิชาติ
ใหญ่กว่านั้นเด็กกว่าหน่อยเด็กกว่าหน่อยถ้าไม่ได้ผ่าน
ผ่านครับ
ผ่านไป
อยู่ในสมาสมาชิกในวงบอยแบนด์เจ็ดคนเป็นคนไทย
เกาหลี
โอ้ยมีคำว่าเจ็ดครับไม่ได้ครับไป
เอาคำตอบคือ ก็อดเซเว่นไม่ใช่เจ็ดหน่อย
เออ อัมเบร่าอัมเบร่า
Under my umbrella
อาลาอาลาเฮเฮ
Fendi Umbrella โอ้โหหนูเอ้ย
โอ้ย เป็น
อ่ามิสทิฟฟานี่ที่ดังมากมิสทิฟฟานี่คนแรก
ใช่ แต่งงานแล้วอยู่ที่ใต้ตอนนี้
ต้นแบบของโยชิคือใคร
เออ
ปอยตรีชฎา
ถูกต้อง
โอเคได้ไป
อันนี้จะสนิทกับก้องห้วยไร่เป็นผู้ชายอีกคน
เบิ้ลปทุมราช
เออถูกต้อง
โอเค ได้ไป
อ่า The M I M I Mission Impossible พระเอก
แปะ
Mission Impossible
ทอมครูซ
ทอมครูซได้ไป
เออถูกต้อง
เร็วเร็ว
นางเอกช่องสาม
เจ้าแม่นาคีเจ้าแม่นาคี
แต้ว
อะไร
ได้อะไร
ณัฐพร
เออถูกต้อง
โอเคได้ไปเร็วเร็ว
ร้องเพลงร้องเพลง
รักทุกคนนะจ๊ะ
เออคาดหัวคาดหัว
พี่เบิร์ดธงชัยไหม
โอเค เร็วเร็ว
เออ
ไอ
หมดเวลา โอ้ย เครื่องติดช้ามาก
ไม่ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะอยู่ต้องการสิบชื่อ
ถ้าได้เก้า ใจ
เสือได้ไปทั้งหมด
แปด แปด
แปดชื่อ รับกลับบ้านไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โอเค วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆดาราที่มาปาร์ตี้กับผมทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมครับสมัครมาเลยครับอยากได้เงินแสนนะครับทาง
ขอบคุณครับ
LINE Official หรือว่าอีเมลของเราก็ได้พบกันใหม่อาทิตย์หน้า Hollywood Game Night Thailand แก๊งนักแสดงจากละครใจขังเจ้าปะทะกับแก๊งซุปตา energy ล้นมากๆแล้วมีคนเคยทักคุณผิดป่ะ
มีค่ะ
ว่า
ลิซ่าลิซ่าอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่จีซูไม่มาหรออะไรอย่างเงี้ย อะไรวะ วรรณคดีเรื่องอะไรคะ
วรรณคดีพระอภัยมณี
เรื่อง
เออ
พระอภัยมณีเป่าปีหรือเป่าคุยเป่าปีสกอตปีสกอตครับ
โอ้ยเป่าปีสกอตด้วยเออได้ได้อันนี้เอา
อี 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 อี
พรหมลิขิต
ชื่อ อเวนเจอร์กับอีเลียมเหรอ
อีเลียมอะไร
เป็นตอนสาวๆไปอีเลียมป้าเลียม